เอา
เออ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องมาร์คคนฮูครับ ชื่อจริงชื่อมาร์ค ชื่อเล่นชื่อว่าคนหู สะกดคือ คอคนนอหนูฮอนกฮูกสระอูไม้โทครับ เมื่อประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด ผมเดินทางมาจากขอนแก่นครับ มาพักอยู่ที่กรุงเทพ เพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องไปเยอรมันครับผม รอเขาเรียกตัว แต่มันก็ไม่แน่นอนครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยกยกเลิกตั๋วตอนไหน หรือว่าเรียกเราไปตอนไหน แต่ก็มีตั๋วสำรองอีก คือสายการบินลุฟทันซ่าเขาหาให้นะครับ คือวันที่ สิบเจ็ด เดือนนี้แหละ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็มีเหตุการณ์ระทึกใจคือ เอ่อ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องเขาจะวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนนะ ข้างหน้านี่ ข้างหน้าประตูก็วัด วัดอุณหภูมิร่างกาย พอเดินเข้ามาเช็คอินที่เคาน์เตอร์สายการบินไทยสมายเขาก็วัดอีกรอบหนึ่ง ข้างหน้านี้วัดก็ผ่านทุกคนนะ พ่อแม่ลูกผ่าน สามสิบหกจุดเจ็ด สามสิบหกจุดแปด แล้วก็แม่สงสัย สามสิบเจ็ดจุดสอง แล้วทีนี้ก็ไปวัดที่ตรงเคาน์เตอร์ไทยสมาย ครั้งแรกเขาวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสอง เขาก็วัดซ้ำ พอซ้ำนี่เขาก็วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าสงสัยเป็นเพราะว่าเราอุ้มลูกอยู่ ใช้สายอุ้มเด็ก อุ้มความร้อนจากตัวลูกส่งมาให้เรา แล้วเขาก็เลยบอกให้ไปพักก่อน แล้วค่อยมาวัดใหม่อีกรอบหนึ่ง คือจริงๆไม่มีปัญหาอะไรหรอก ถ้าจะวัดเนาะ เพราะว่าเราก็ถ้าเราติดไวรัสเนี้ย เราก็ไม่อยากจะเอาไป ไปติดใคร เราก็จะป้องกัน เราก็ใส่หน้ากากตลอด แต่เท่าที่ผ่านมาคือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย คือเราก็เลยถามเขาว่า ต้องเท่าไหร่ถึงจะผ่านคะ เขาบอก สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ไม่ให้และ คือเขาไม่ออกตั๋วให้ ไม่ออกตั๋วเครื่องบินให้เนาะ แล้วเสร็จแล้ว เราก็คือครั้งแรกเขาวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสอง ไง พอเขาวัดใหม่เขาก็ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า สงสัยเราก็จะตื่นเต้นมั้ง เราก็เลยมานั่งพักตามที่เขาบอก เราก็เลยลองเอาประหลอดของเราอะวัดของเราวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็นั่งพักหน่อยนึง นั่งรออีกหน่อยนึงก่อน ได้ สามสิบหกจุดแปด ก็เลยเดินไปหาน้องข้างหน้าที่หน้าประตูที่ที่เขาวัดรอบแรกอะนะ ก็ได้สามสิบเจ็ดจุดสอง เราก็เลยเดินไปหาที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งประหลอดที่เรา วัดให้ดูเขาก็ลองวัด เขาก็ได้สามสิบเจ็ดจุดห้าอีกเขาเลย ก็เลยว่ามันเป็นเพราะเครื่องหรือเปล่าเครื่องแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเลยเนาะ เราก็ไม่ได้ป่วยอะไรอะเนาะเขาก็ไม่ยอมออกตัวให้เขาก็เลยเอ่อเรียกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาวัดให้ น้องร้องไห้ตลอดเลยอะงั้น อืมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมา เขาก็ว่าสงสัยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบอกว่า สามสิบเจ็ดจุดสี่ หรือเปล่า แต่ทีนี้ในใบ ในใบที่ออกตอนเช็คอินอะใบใบตั๋วเครื่องบินอะ เออเขาเขียนว่า สามสิบหกจุดสี่ หรือว่าฟังไม่ผิดฟังกันไม่เข้าใจอะไรยังไง แต่ทีนี้ทางแม่นะแม่ที่บ้านนอก ที่ขอนแก่นเขาก็เป็นห่วง ว่าเราจะป่วยจะไข้อะไรแต่ไม่ได้มีใครป่วยไม่อะไรไม่มีหวัดไม่มีไข้ไม่มีน้ำมูกไหลไม่ ไม่อะไรเลยแล้วแม่บอกให้กินพาราคือยามันกินเยอะมันก็ไม่ดีนะคือเราไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดเนื้อปวดตัวคือ เราไม่ได้เป็นอะไรอะคือเราจะกินทำไม แม่บอกกินยาไว้นะกินยาไว้นะคือ จะกินทำไมอะ แล้วก็เลยส่งให้แม่ดูว่า อุณหภูมิปกติร่างกายเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยเราไปเช็คอินตอนบ่ายสามใช่ไหมคือร่างกายมันก็จะประมาณเนี้ยบวกลบกี่เปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์คือ คือมันไม่ได้ไม่ได้ป่วยอ่ะมันมันสูงขึ้นนิดหน่อยไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเราอยู่ที่โรงแรมเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปไหน กินข้าวเช้าใส่หน้ากากลงไปอยู่ก็เปิดอยู่นะตอนกินแต่ก็นั่งห่างกันอยู่ใช่ไหม แล้วกลับมาอยู่ห้องก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย มาเมืองไทยครั้งนี้ก็จะพาหลานมาเจอพ่อกับแม่นี่แหละ แต่ด้วยพิษไวรัสเนี่ยมันก็ได้เจอกันอยู่สองครั้งแต่ว่าแทนที่เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันนานๆที่หมู่บ้านใช่ไหม แต่ในหมู่บ้านอ่ะ เขาจะกักไว้อีกสองอาทิตย์ แล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้ากักเราไว้อ่ะ ทั้งๆที่เราบอกว่าจะไปอยู่สมมุติไปอยู่อาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าจะกักเราไว้สองอาทิตย์อ่ะแล้วเครื่องบินที่จากกรุงเทพล่ะ ไม่ปล่อยเรามาอย่างเงี้ยแล้วเราจะขึ้นเครื่องไปเยอรมันได้ไงเราต้องมากรุงเทพใช่ไหมเราคือเราจะไม่ได้อยู่ถึงสองอาทิตย์อย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเราไปตอนไหน ลงชื่อไว้อยู่กับคอนโดแอร์ ลงชื่อไว้ เขาถ้าถึงคิวเราเขาก็จะโทรมาเรียก หรือว่าถ้าไม่ได้เลยจริงๆมันก็มีสำรองอีกวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเมษาเมษา ก็อยู่อีกนานอะ แต่ก็หวังว่าวันที่ห้าจะเรียกกันเนาะ ทุกวันนี้สถานการณ์ก็ไม่ปกติหรอก อีกกี่ปีจะได้เจอคือไม่อยากเจออีกหรอกแบบเนี้ยพิษเศรษฐกิจ มีผลกระทบกันทุกคน ไม่อยากเจอคือแบบร้านค้าปิดเงียบเชียบกันไปหมดเลยพิษไวรัส ภัยธรรมชาติต้องช่วยๆกัน โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม